ใบ้หวย วันหนึ่ง นางกำนัลของเจ้าจอมอ่อนได้ขึ้นมาขอหวยกอขอ บอกว่า ท่านเจ้าคุณขา ดิฉันไม่ค่อยมีเงิน ขอหวยสักตัวเจ้าค่ะ อุตส่าห์หิ้วปิ่นโตจากวังมาให้ แล้วทำยักคิ้วยักหน้า พระธรรมกิตติมองไปมองมา ก็โพล่งขึ้นมาว่า ตูด น่าเล่น นางกำนัลโมโหใหญ่ กลับไปฟ้องรัชกาลที่ 4 พระเจ้าแผ่นดินไม่ทรงว่ากระไร รับสั่งว่า ขรัวโตไม่มีเจตนาในทางอกุศลหรอก อย่าคิดมาก วันนั้นหวยกอขอออกตัวต่อ ดังไปทั้งวัง ความดังนี้ทำให้พระธรรมกิตติโตไม่มีเวลาปฏิบัติธรรม มีคนมารบเร้าขอหวยอยู่เรื่อย อยู่มาวันหนึ่ง ท่านไม่รู้จะไล่ญาติโยมที่มาอย่างไร ก็นั่งถ่ายอุจจาระลงมา คนบ้าหวยในสมัยนั้นก็บอกต่อๆ กันว่า ท่านเจ้าคุณขี้ ท่านใบ้ขอในงวดนี้ เจ้ากรรมหวยกอขอก็ออกตัวขอจริงๆ ท่านเจ้าคุณดังระเบิดทั่วทุกหัวระแหงในบางกอก แม้ในชนบทก็รู้จักพระเดชพระคุณถึงกิตติศัพท์ใบ้หวยเหมือนมีตาทิพย์ หวยสมัยนั้นออกทั้งภาคเช้าและภาคเย็น มีพวกอั้งยี่คุมตลอดคลองสองฝั่งและย่านติดแม่น้ำ จากพระราชวังถึงแยกเจริญกรุง อั้งยี่รถเล็กคุม และจากหน้าโรงหวยถึงสะพานเหล็กตกอยู่ในอิทธิพลของอั้งยี่สามแต้ม โดยมีเถ้าแก่ฮมเป็นเจ้ามือหวยใหญ่ เมื่อหวยพระอาจารย์โตเข้าเรื่อยๆ เจ้ามือหวยต้องการจะฉีกหน้าเจ้าคุณธรรมกิตติโต จึงให้ลูกน้องปลอมเป็นลูกศิษย์ไปขอหวยด้วย เจ้าสัวเจ้ามือหวยเถื่อนกำชับลูกน้องว่าต้องซุ่มดูที่กุฏิ เจ้าคุณให้หวยอะไรรีบมาบอก ลูกน้องก็รับคำไปตามคำบัญชาของเจ้าสัว